ครับ วันนี้ฝนยังตกปล่อยๆอยู่นะครับผม อรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์ ตอนเช้าจะสวยนะครับผมเนาะ แต่ตอนนี้พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะครับผมเนาะมีแต่แสงสว่าง วันนี้ก็ชมวิวท้องฟ้าเหมือนเดิมนะครับผม อรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์ ตอนเช้าจะสวยนะครับผมเนาะ แต่ตอนนี้พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะครับผมเนาะมีแต่แสงสว่าง วันนี้ก็ชมวิวท้องฟ้าเหมือนเดิมนะครับยามเช้านะครับฝนยังตกปล่อยๆอยู่นะครับผม วันนี้ ตอนนี้ก็ฝนยังลงเม็ดอยู่นะครับ วันนี้ท้องฟ้าสีแดงสวยงามมากเลยนะครับผม อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับวันนี้ท้องฟ้าแดง อรุณสวัสดิ์ยาม วันนี้ยามเช้านะครับฝนยังตกปล่อยๆอยู่นะครับผม ครับ วันนี้ฝนยังตกปล่อยๆอยู่นะครับผม ยามเช้านะครับฝนยังตกปล่อยๆอยู่นะครับผม อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับวันนี้ท้องฟ้าแดง อรุณสวัสดิ์ยาม ท้องฟ้ากับเสียงธรรมชาตินะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับวันนี้ท้องฟ้าแดง อรุณสวัสดิ์ยาม อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับวันนี้ท้องฟ้าแดง อรุณสวัสดิ์ยาม วันนี้บ่าวตอยคิดว่าท้องฟ้า พระอาทิตย์ วันนี้ ครับ วันนี้ฝนยังตกปล่อยๆอยู่นะครับผม ท้อง วันนี้พระจันทร์เต็มดวงเลยนะครับผมเนาะ ท้องฟ้าสวยงามมากเลยนะครับบรรยากาศยามเช้าๆฝนตกลินปล่อยๆนะครับ ท้อง วันนี้พระจันทร์เต็มดวงเลยนะครับผมเนาะ ท้องฟ้าสวยงามมากเลยนะครับบรรยากาศยามเช้าๆฝนตกลินปล่อยๆนะครับ วันนี้บ่าวตอยคิดว่าท้องฟ้า พระอาทิตย์ วันนี้บ่าวตอยคิดว่าท้องฟ้า พระอาทิตย์ ยามเช้านะครับฝนยังตกปล่อยๆอยู่นะครับผม ยามเช้านะครับฝนยังตกปล่อยๆอยู่นะครับผม ตอนเช้าจะสวยนะครับผมเนาะ แต่ตอนนี้